วันนี้เวลา 17:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงสถาปนาขึ้นตามโบราณราชประเพณี ว่าด้วยการสร้างวัดประจำพระนคร ตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง โดยชื่อวัดมีความหมายว่า วัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง ทั้งนี้ทรงวางแผนก่อสร้างและออกแบบงานศิลปะต่างๆภายในวัดด้วยพระองค์เอง อาทิ พระวิหารหลวง เป็นสถาปัตยกรรมหลังคาลดซ้อนกัน2ชั้น แบบไทยประเพณี หลังคามุงด้วยกระเบื้องกาบู เคลือบสีส้มอมน้ำตาลอย่างกรุงศรีอยุธยา ประดับหินอ่อนสีเทาขาวจากเกาะสีชัง ภายในมีพระพุทธสิหังคปฏิมากรเป็นพระประธาน ด้านหน้าบุษบกเหนือรัตนบัลลังก์ประดิษฐานพระนิรันตราย มีความหมายว่า ปราศจากอันตราย นอกจากนี้มีจิตรกรรมฝาผนังภาพเทพชุมนุมในหมู่เมฆสีฟ้า พระราชพิธี 12 เดือน และภาพจำลองเหตุการณ์สุริยุปราคา และจันทรุปราคา ในพระบรมมหาราชวัง ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสร็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ การอนุรักษ์บานประตูหน้าต่างประดับมุก ศิลปะญี่ปุ่นในประเทศไทย ที่วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ร่วมกับสถาบันวิจัยมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติ กรุงโตเกียว และกรมศิลปากรจัดขึ้นเนื่องในวาระครบ 160 ปี แห่งการสถาปนาพระอาราม 26 พฤศจิกายน 2567 เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงความเป็นมาของบานไม้ประดับมุก ศิลปะญี่ปุ่น อายุมากกว่า100 ปี ภายในพระวิหารหลวง วัดราชประดิษฐ์ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งทำขึ้น จากเมืองนางาซากิจำนวน 114 ชิ้น เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น ผ่านงานศิลปกรรมที่ทรงคุณค่า จากนั้นเวลา 18:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อวัดแหลม หรือวัดไทรทอง ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนคร ในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้ เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระขนิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกัน 4 พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้พระราชทานชื่อว่าวัดเบญจมบพิตร วัดเบญจบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านาย 5 พระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชดำริให้สร้างพระราชอุทยานสวนดุสิตขึ้น จึงทรงทำผาติกรรมโดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันสถาปนาวัดขึ้นใหม่ พระราชทานชื่อว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม หมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 5 และมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ทั้งทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอาราม อาทิพระที่นั่งทรงผนวด พระที่นั่งทรงธรรม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระพุทธชินราช อัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ ที่ออกแบบอย่างงดงาม โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ตัวอาคารมีลักษณะเป็นแบบจตุรมุข มีพระระเบียงโอบรอบด้านหลัง ช่อฟ้า เมรกาหางหงส์ ลำยองลงรักปิดทองทึบ ประดับตกแต่งด้วยหินอ่อนทั่วทั้งพระอุโบสถ และพระระเบียง จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปว่าวัดหินอ่อน ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุสงฆ์ 72 รูป สามเณร 10 รูป รวม 82 รูป